ผ่อนถูกกว่าเช่า สวัสดีครับ ผมเอกครับ จากเพจผ่อนที่ดินราคาถูก วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับ ที่เรากำลังจะเปิดให้ลูกค้าจองในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ ที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่คลองแปดครับ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกไม่ไกลครับ ด้านหลังที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเจริญลาภห้านะครับ เป็นโครงการใหญ่เลยครับ ที่ดินของเราก็จะอยู่ติดกับหมู่บ้านเจริญลาภห้าครับ ด้านหน้าแปลงก็จะเป็นแปลงนี้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะครับ ก็เราเคลียร์พวกวัชพืชออกไปหมดแล้วนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นแมคโครกำลังทำงาน คาดว่าอีกสองวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ดินที่เราปรับไว้แล้วนะครับ ลองมาดูครับ แปลงนี้เนี่ยขนาด สี่สิบสอง ตารางวา ด้านหน้ากว้างเนี่ย สิบ เมตรครับ ค่อนข้างจะกว้างเท่ากับสร้างสร้างบ้านเดี่ยวได้หนึ่งหลังเลยนะครับ ส่วนลึกก็ลึกไปนี่เลยฮะ สิบ สิบเจ็ด เมตรโดยประมาณนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะลึกยาวมาถึงด้านหลังนี่เลย นี่เป็นที่ดินที่เราจัดสรรไว้แล้วครับ ก็จัดสรรเป็น สิบสอง ล็อก ให้ลูกค้าที่โชคดีทั้งหมด สิบแปด ท่านในการที่จะได้จองครับ หนึ่งคนให้จองได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ ก็จะยาวจากนี่ไปจนสุดนู้นเลยครับ เห็นไหมครับ จากต้นกล้วยขอบบ้านสุดท้าย ด้านหน้านี่ก็จะเป็นตลาดสด เป็นตลาดมีเอ่อโลตัสครับ หมู่บ้านครับ แล้วก็มาถึงตรงที่ดินของเราตรงนี้ครับ ก็ใกล้จะเปิดให้จองแล้วครับ ผมไม่อยากให้ลูกค้าท่านใดพลาดเลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเอง ผ่อนได้ยาวๆแบบ ห้า ปี แปลงนี้ถือว่าสวย สวยจัดประหลัดบอกจริงๆครับ อย่าช้านะครับ ช้าหมด ขอบคุณครับ